สถานการณ์ยอดฮิตที่จะต้องเจอบนเครื่องบินนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าผู้โดยสารทะเลาะกันบนเครื่องบิน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่กรรมการเขาจะถามน้องนะคะว่า ถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารทะเลาะกันบนเครื่องบินเนี่ย แล้วเราเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือว่า อันดับแรกเลยเนาะเราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องไปเจรจาให้เขานะคะ ว่าเขาจะต้องคืนดีกันแบบไหน แต่ว่าเราจะต้อง control situation บนเครื่องบินที่ไม่ให้มันแบบว่าใหญ่โตหรือว่า getting worse ไปมากกว่านี้ เพราะว่ามันก็อาจจะทำให้เกิด อุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งทำให้ผู้โดยสารท่านอื่นเนี่ยรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นก็ได้เช่นกัน ดังนั้นนะคะ วิธีการก็คือว่าถ้าผู้โดยสารทะเลาะกัน สิ่งแรกคือเราต้องจับแยกค่ะ ก็คือจับคนหนึ่งแยกออกไปไม่ให้อยู่ด้วยกัน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาปะทะกันนะคะ ข้อที่ 2 วิธีการเราห้ามจับแยกเราห้ามจับ แต่เราแค่เป็นการบอกให้ separate ค่ะ อย่าเอาตัวเราไปจับ เพราะว่าอาจจะเกิดลูกหลงแบบเขาอาจจะแบบ อย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจเป็นได้ ฉะนั้นอยากจะให้น้องแค่พูดนะคะ อย่าไปจับนะคะ แล้วก็พอแยกกันแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์เนี่ยมันยังเลวร้ายไปมากกว่านี้ที่รุนแรงนะคะ เราสามารถที่จะขอความช่วยเหลือกับสจวตก็ได้นะคะ ในการที่เราเรียกสจวตเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่า ถ้าผู้โดยสารทะเลาะกันแล้วแบบถึงเนื้อถึงตัวที่มีการชกต่อยกัน สมมุติว่าสจวตเข้าไปอย่างเงี้ยสจวตอาจจะรวบตัวรวบแขนผู้โดยสารคือแรงของผู้ชายเนี่ยมันมากกว่าผู้หญิงอยู่แล้ว แล้วข้อที่ 2 คือผู้หญิงก็ไม่สามารถที่จะไปกอดผู้โดยสารได้ใช่ไหมดังนั้นเราก็จะบอกให้สจวตมาช่วยรัดเอาไว้ก่อนแบบนี้ก็อาจเป็นได้นะคะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องเลยก็คือว่าเราไม่ได้ไกล่เกลี่ยให้เขา แต่ว่าเรามีหน้าที่ separate จับเขาแยกออกจากกันเพื่อที่ให้ situation เนี่ยมันไม่ getting worse ไปมากกว่านี้นะคะ